สวัสดีครับผม Mixer ครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะรู้นะครับประวัติลึกๆของผมเลยนะฮะก็สามารถที่จะเข้ามาที่ Website นะครับผม Trader Mixer นะนะครับแล้วก็เข้ามาหน้าแรกปุ๊บเนี่ยก็จะเจอก็คลิกตรงอ่านต่อตรงนี้เลยประวัติของผมยาวๆได้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะรู้ลึกนะครับว่าทำไมผมถึงนะครับเข้ามาเป็นเทรดเดอร์ได้เนาะ
อันนี้ครับคือปัจจุบันเนี่ยรูปซ้ายสุดนะครับผมก็คือเป็นเด็กคนคนหนึ่งเนาะเป็นเด็กคนหนึ่งที่อยากรวย ต้องบอกนะครับว่าผมเรียนไม่จบปริญญาตรีนะนะครับผมจบแค่ปวชนะครับสาขาอิเล็กทรอนิกส์เรียนอยู่เทคนิคนะครับเพชรบูรณ์นะฮะแล้วก็จบมาแล้วก็คือแบบรู้สึกว่าเราอยากรวยเราก็เลยไม่เรียนต่อนะครับก็ไปทำธุรกิจต่างๆมันเป็นธุรกิจขายตรงนะเพราะว่าตอนนั้นเรามีทุนนิดเดียวธุรกิจขายตรงนี่แหละน่าจะตอบโจทย์เราแต่พอเราทำไปสักพักนึงเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่ใช่ตัวตนเรานะครับมันมีปัจจัยหลายๆอย่างมากมายไม่ว่าจะเป็นทั้งบริษัททั้งอะไรต่างๆปุ๊บเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยไม่ใช่เวเรานะครับก็เลยเป็นไปไปสมัครเป็นนายแบบนะไปประกวดนายแบบต่างๆก็ไม่ผ่านนะอาจจะเป็นเพราะว่าหน้าตาเราอาจจะหล่อไม่พอฮะหล่อไม่พอ <laughs> ก็เลยตกรอบนะครับตกรอบแล้วคือผมก็คลุกคลีกับวงวงการบันเทิงมาสักสักระยะหนึ่งนะนะครับไปตามหาโมต่างๆโมเดลลิ่งจะมีโมเดลลิ่งเนาะเขาก็จะให้เราไปแบบศัลยกรรมบ้างอะไรบ้างจนรู้สึกว่าเรารู้สึกว่ามันมันไม่ใช่ตัวเองนะครับแล้วมีปัจจัยหลายๆอย่างควบคุมมามากเลยนะครับทีนี้ผมก็เลยไม่เอาละไม่ทำต่อนะครับก็เลยไม่ได้ไม่ได้เข้าวงการโจทย์ของผมมีอยู่อย่างเดียวคือรวยเร็วรายได้ไม่มีเพดานนะครับและเราสามารถควบคุมได้อย่างแรกที่สำคัญที่สุดของผมคืออยากรวยนะครับอยากรวยนี่คือแบบโคตรอยากรวยเลยเพราะว่าบ้านเราฐานะคือปานกลางนะครับคุณพ่อนะครับรับราชการนะครับแล้วคุณแม่เป็นแม่บ้านนะครับก็บ้านเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ร่ำรวยนะครับแล้วก็เราเนี่ยเติบโตมาจากการที่เราสร้างตัวเองขึ้นมาเราก็เลยรู้สึกว่าเรามีแรงผลักดันจากตรงนั้นหลังจากนั้นนะผมก็มีสัมมนาสัมมนาหนึ่งสัมมนานั้นที่ผมเข้าเนี่ยนะครับของของธุรกิจเครือข่ายเนาะเขาให้ผมตั้งเป้าหมายเริ่มที่จะตั้งเป้าหมายทีนี้หลังจากนั้นนะคือเราก็ไปมีเป้าหมายละเราได้ความรู้ตรงนั้นละเราเราเราเริ่มตั้งเป้าหมายละแล้วก็ผมก็เลยนะครับได้ทำอาหารคลีนเป็นของตัวเองนะแล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์แว้นส่งแต่ก็รู้สึกว่ามันก็ยังเป็นการใช้แรงงานอยู่ดีนะครับรู้สึกว่าเหนื่อยเหมือนกันนะนะครับการการทำอาหารคลีนก็เหนื่อยเหมือนกันแล้วก็เราอยากรวยอ่ะนะครับมันก็เลยไม่ตอบโจทย์แล้วก็ไม่ได้ทำต่อนะครับแล้วก็เคยที่จะเปิดธุรกิจนะครับก็คือมีรุ่นพี่นะครับพี่เขยของผมก็ได้ชวนไปทำธุรกิจนะครับแต่ว่าเนื่องจากนะครับมีปัจจัยหลายๆอย่างนะผมก็เลยไม่ได้ทำต่อจนวันวันหนึ่งนะครับก็ไปเจอแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มหนึ่งก็มีรุ่นพี่ชวนมาเหมือนกันมิกลองดูนะตัวเนี้ยมันเป็นแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มหนึ่งที่มาจากประเทศรัสเซียนะครับก็คือ เอ็ม เอ็ม Global นะก็คือเป็นผมมองว่าแพลตฟอร์มมันดีมากๆเลยนะตอนนั้นนะคือเราก็ได้ได้เงินเป็นกอบเป็นกำกับกับแพลตฟอร์มนี้เลยนะแล้วก็มันเป็นแพลตฟอร์มแรกนะครับที่ทำให้ผมรู้จัก Bitcoin พอเรารู้จัก Bitcoin เสร็จปุ๊บไม่พอแค่นั้นนะฮะผมได้นะครับก็คือเป็นการส่วนตัวก็คือได้เห็นคุณทักษิณถือหนังสือ Bitcoin ในช่วงที่ตอนนั้นนะผมเล่น Money Game อยู่ เอ็ม เอ็ม Global เนี่ยมันเป็น Money Game ทำให้ผมรู้จัก Bitcoin นะฮะแล้วก็ประกอบกับคุณทักษิณเนี่ยเขาถือหนังสือ Bitcoin ผมก็เลยสงสัยว่าเฮ้ยทำไมเขาถึงศึกษาเนาะเราก็ไม่ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับเพราะว่าตอนนั้นอ่ะเราใช้ Bitcoin เนี่ยในการแค่แลกเปลี่ยนการเงินเฉยๆเราไม่ได้ศึกษาว่า Bitcoin มันคืออะไรนะแต่ผมแค่ใช้มันเป็นสื่อกลางในการโอนเงินแค่นั้นเองโอนเงินระหว่างประเทศเนี่ยนะครับใช้เวลาประมาณไม่กี่นาทีนะฮะแล้วก็ค่าธรรมเนียมตอนนั้นของ Bitcoin ถูกมากๆเลยแค่หลักสิบบาทเองนะฮะโอนเงินหลักล้านเนี่ยนะครับแป๊บเดียวถึงนะฮะผมก็ได้ เล่น money game ตัวเนี้ยอ่ะทุกคนลองดูตรงนี้ ผมเริ่มนะครับ แม่ผมให้เงินติดกระเป๋ามา หมื่น บาทอ่ะแต่ประมาณ หมื่นสี่พัน เห็นไหมมันราคามันเงินมันลดลงไปเรื่อยๆนะครับผมใช้ชีวิตอยู่ แล้วก็ตอนนั้นอ่ะเหลือเงินติดบัญชีอยู่หมื่นบาท ประมาณหมื่นหนึ่งหรือ เก้าพัน เนี่ยนะครับตัดสินใจโอนเงินซื้อบิทคอยตอนนั้นไปเล่นแพลตฟอร์มนี้เล่นไปเล่นมาดูในบัญชี ผมตั้งเป้าหมายว่าผมจะมีเงินล้านก่อนอายุ ยี่สิบ เห็นไหมฮะวันที่ สิบเก้า เดือน สิบสอง ปี สองพันสิบห้า นะครับผมเงินในบัญชีของผมมีหนึ่งล้านหกแสนบาท คือเอาง่ายๆว่าตอนนั้นคือพลิกชีวิตเลย ได้เก็งกำไรจาก Bitcoin ด้วย เพราะตอนนั้นเหรียญ Bitcoin มันมันขึ้น แล้วไม่พอกับประกอบกับไอ้แพลตฟอร์มเนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยนะครับมันทำให้เราได้เงิน key สำคัญมันไม่ได้อยู่ตรงนี้ครับ key สำคัญมันอยู่ตรงที่เราไม่รู้ว่า Bitcoin คืออะไร เพราะว่าตอนนั้นอ่ะเรากำลังสนุกกับการเล่น money game อยู่ สนุกมากๆเลยเพราะมันได้เงินเยอะมาก แต่สิ่งสำคัญคือเราไม่เคยศึกษาเลยคริปโตคืออะไรก็ไม่รู้ Bitcoin คืออะไรก็ไม่รู้นะฮะ เราไม่มีความรู้อะไรเลยนะครับแม้แต่นิดเดียว เรารู้เราเรามีอยู่อย่างเดียวคือเงิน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  จนสุดท้ายครับ จนสุดท้ายแพลตฟอร์มนั้นปิดตัวครับ ปิดตัวเงินทั้งหมดทุกบาททุกสตางค์ของผมอยู่ในนั้นหมดเลย แล้วมันปิดไปเลยครับ ได้ใช้ชีวิตอยู่แค่แป๊บเดียวนะครับ แต่เงินทั้งหมดเนื่องจากเราไม่มีความรู้ทางการเงิน เราไม่รู้ว่าเราจะลงทุนอะไรยังไงต่อเสร็จปุ๊บเราล้มเลย เงินหายเป็นหลักสิบล้านครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับเหลือเงินอยู่ก้อนหนึ่งนะครับไม่รู้จะทำอะไรดี ทางบ้านมีร้านอาหารเก่าอยู่นะครับแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าโอเคงั้นเราลองเราลองสักตั้งหนึ่งแล้วกันนะครับเราก็เลยเอาเงินก้อนสุดท้ายของเราที่เรามีอยู่เนี่ยไป renovate ร้านอาหารครับโดยการที่อะไรก็ตามที่เราทำได้ ผมจะทำคือเหมือนว่าให้ออกแรงบ้างละทั้งอะไรฮะคนปูนเนี่ยนะครับสร้างบ่อน้ำรวมถึงเลยครับเนี่ยทั้งหมดเนี่ยไอ้สีตรงเนี้ยผมทาเองเนี่ยตรงเนี้ยคือทำหมดเลยเก้าอี้โต๊ะเนี่ยทำเองหมดเลยชงค็อกเทลนะครับเรียนรู้ทั้งหมดเลยแล่แซลมอนนะครับก็ทำหมดเลยรู้สึกว่าชีวิตเราเริ่มดีขึ้นแล้วตอนนั้นก็ทำทำทำมาได้สักระยะหนึ่งเลยประมาณ สองถึงสาม ปีเลยนะฮะทำทำธุรกิจร้านอาหาร หลังจากนั้นนะครับวิกฤตเศรษฐกิจเริ่มมารายได้ลดลงลูกค้าน้อยลงทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยอาชีพร้านอาหารของเราเนี่ยมันเริ่มสั่นคลอนแล้วนะหลังจากนั้นพอเริ่มสั่นคลอนเสร็จปุ๊บเนี่ยผมเริ่มที่จะมองหาธุรกิจใหม่อันนี้คือลูกนะฮะเลี้ยงลูกในบาร์นะ <laughs> และทีเนี้ยอันนี้คือร้านอาหารผมนะพอเรารู้สึกว่าเราธุรกิจของเราเนี่ยธุรกิจร้านอาหารของเราเริ่มที่จะอยู่ตัวละมันไม่ใช่แค่เริ่มอยู่ตัวมันเริ่มถดถอยน้อยลงแบบตกวูบเลยยอดขายนี่คือลงประมาณแบบ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็เลยนะครับเอาเงินจากการทำร้านอาหารเนี่ยนะครับไปลงทุนซื้อเครื่องขุดบิตครับอันนี้คือพี่เขยผมนะนี่ฮะอันนี้คือเครื่องขุดนะครับเป็นเครื่อง เอ ซิก ลงทุนไปทั้งหมดประมาณเกือบสองล้านบาทนะครับไม่พอเหรียญร่วงฮะกระจุยกระจายตอนนั้นคือไม่ไม่ได้ยังไม่ได้ศึกษาคริปโตเลยแต่รู้สึกว่าเฮ้ยคนขุดตอนนั้นน่ะเหรียญไอเหรียญมันเริ่มที่จะปรับตัวขึ้นแล้วแล้วก็ศึกษาเครื่องขุดนะความความเสี่ยงของเครื่องขุดมีอยู่อย่างหนึ่งคือถ้าเหรียญร่วงเนี่ยคือขุดไม่คุ้มค่าไฟฮะแบกค่าไฟมาประมาณปีหนึ่งสุดท้ายต้องถอดปลั๊กออกฮะแล้วก็ขาดทุนกับเครื่องครับลงทุนเครื่องไปเกือบสองล้านฮะขายเครื่องขุดไปได้เงินมา สองหมื่น กว่าบาทมันกลายเป็นเครื่องทับกระดาษไปแล้วตอนนั้นนะและไม่พอแค่นั้นนะเราอยากจะรวยอีกนะครับเอาเงินไปลงกับนี่ฮะไม่รู้ว่ามีใครเคยโดนหรือเปล่าสุดท้ายแล้วเอาเงินไปลงปลดปุ๊บเนี่ยหมดครับล้ม กระจุยกระจายเลยนะครับร้านอาหารก็แย่อยู่แล้วเงินเก็บก็ล่อยหลอลงไปไม่รู้จะทำไงหน้ามืดตามัวครับก็คือแบบว่ามันหาทางออกไม่เจอเลยนะครับสุดท้ายแล้วผมป่วยครับก็ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเอายังไงดีวะตอนนั้นเราไม่มีทางออกแล้วอะนะครับจนสุดท้ายเราเราเราผมกลับมาอ่านเป้าหมายของผมอีกครั้งหนึ่งเป้าหมายของผมบอกว่าฉันต้องการมีอิสรภาพใช่ไหมฉันต้องการรวยการเงินแบบไร้เพดานและสามารถควบคุมได้อะไรล่ะที่มันตอบโจทย์เราอะตอนนั้นคือทุนมันเหลือน้อยครับทุนมันแทบจะไม่เหลือแล้วอะคือมันเหลือน้อยมากๆครับต้องบอกว่าคือแบบเหลือแบบน้อยจริงๆแล้วผมต้องคอยพยุงครอบครัวด้วยตอนนั้นก็ต้องผ่อนรถอยู่นะครับลูกก็ต้องเลี้ยงนะครับส่งเงินให้ลูกส่งเงินให้เมียส่งเงินให้กับครอบครัวมันก็เลยได้มาศึกษาเรื่องของการเทรดจริงๆแล้วผมได้ยินเรื่องของการเทรดมานานละก็เห็นหลายๆคนรวยเพราะหุ้นใช่ไหมเรารู้สึกว่าตอนนั้นอะหุ้นอะมันเข้าถึงยากมากเลยอาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่เคยศึกษามันด้วยนะครับเราก็เลยมองว่าโอ้โหเข้าถึงยากลงทุนเยอะอะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วนะครับผมได้มาศึกษาเรื่องของการเทรดครับมันเหมือนกับตอนนั้นนะผมอะหลังติดกำแพงอะสุดท้ายคือต้องเดินหน้าอย่างเดียวครับไม่เดินหน้าเนี่ยนะครับมันไม่มีทางไปละสุดท้ายแล้วเราก็เลยต้องตัดสินใจครับว่าเออลุยวะอะไรเงี้ยพอเทรดไปสักพักนะครับอย่างที่บอกครับว่าการเทรดเนี่ยมันมีแค่คนแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่จะประสบความสำเร็จจากการเทรดแต่คน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั้นน่ะถ้าใครได้เป็นคน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั้นนะจะพบกับอิสรภาพชีวิตจะแบบเปลี่ยนแบบที่สุดนะฮะการจะเป็นคน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จะต้องผ่านอุปสรรคเยอะแยะมากมายจะบอกว่าการเทรดเนี่ยภาพไม่ได้สวยหรูอย่างที่คิดนะครับแต่ถ้าเราผ่านจุดนั้นไปได้ผมจะจะบอกเลยว่าทุกคนนะครับอยากได้อะไรได้หมดทุกอย่างเพราะตลาดการเทรดนี้นะครับไร้เพดานกลางการเงินมีความรู้เมื่อไหร่เนี่ยเราสามารถที่จะสร้างการเงินได้แบบมหาศาลแบบไร้ขีดจำกัดเลยสุดท้ายแล้วผมก็ต้องมาใช้นะครับเนี่ยหนังสือพวกนี้ครับในการที่เราประคอง mindset เราตอนนี้ผมรู้สึกผมจะถ่ายตอนประมาณปีสองมั้งปัจจุบันนะครับตอนนี้คือภาพนี้เมื่อปีที่แล้วนะครับยังไม่ได้อัปเดตประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้วกันเนาะนะครับจริงๆแล้วถามว่าถึงเป้าหมายที่สุดของผมหรือยังยังครับที่บอกมานี่คือส่วนหนึ่งของการเดินทางทั้งหมดภาพทั้งหมดเนี่ยทุกคนนะครับถ้าอยากจะดู story ผมที่มากกว่านี้ครับไปติดตาม Facebook ผมได้จากวันนั้นมาสุดจนสู่วันนี้ครับคุ้มครับคุ้มมากๆคุ้มมากกับการที่เราได้แลกกับความมุ่งมานะในการที่จะศึกษาเรื่องของการเทรดจนสุดท้ายเราเริ่มประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งนะยังไม่ถึงที่สุดนะครับในในสายตาของผมนะนะครับ
นอกจากผมเป็น expert ทางเทคนิคนะครับเป็นเทรดเดอร์แล้วเนี่ยนะครับรวมถึงผมเป็นวิทยากรสอนในที่ต่างๆเนาะรวมถึงนะครับเป็นวิทยากรในงาน Trader Fair ด้วยนะครับผมออกไปออกงานอีเวนต์ต่างๆนะครับแล้วก็เป็น partner กับ Bitkub เนาะไม่พอแค่นั้นนะครับผมปัจจุบันนะครับผมก็มี community นะครับของตัวเองเนี่ยนะครับก็คือมีนักเรียนที่อยู่ใน community มากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ชีวิต แล้วก็สอนนักเรียนเนี่ยมากกว่าจะบอกว่าหลักแสนคนนะครับก็ว่าได้เลยนะครับเพราะว่าปีนี้ก็เกือบจะเข้าปีที่สี่แล้วด้วยซ้ำนะฮะกับการสอนนอกจากนี้นะครับตัวผมเองนะครับก็ยังเป็นโค้ชนะครับ hypnosis นะครับ N แล้วก็ hypnosis นะครับแล้วก็ and เอ็น แอล พี นะครับสากลที่ได้รับการรับรองจากสหรัฐอเมริกานะครับผมนี่ก็คือใบ certificate นะครับที่ผมมีทั้งหมดเลยก็คือเเลือกทางด้านสะกดจิตบำบัดนะครับแล้วก็ เอ็น แอล พี นะครับ Neuro Linguistic Program นะครับหรือว่าจิตวิทยาสื่อประสาทนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็คือไลฟ์สไตล์ของผมนะครับก็คือหลังจากที่ผมเป็นเทรดเดอร์แล้วเนี่ยนะครับผมก็จะมีไลฟ์สไตล์นะครับพาครอบครัวไปเที่ยวนะครับไลฟ์สไตล์ของผมก็คือผมชอบ adventure นะไม่ว่าจะเป็นการดำน้ำนะครับไปท่องเที่ยวนะครับออกกำลังกายนะครับหรือจะไปกระโดดร่มนะครับแล้วก็จะมี commu ต่างๆที่ผมได้อยู่กับเพื่อนๆนี่ก็จะเป็น commu ของผมนะครับผมแล้วก็มีกิจกรรม activity อีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับนี่คือเป็นส่วนหนึ่งเนาะสำหรับใครที่อยากจะติดตามที่มากกว่าเว็บไซต์นะครับผมก็จะมีนะฮะเข้าไปส่องโปรไฟล์ Facebook ผมได้เลยนะครับผมอยากรู้ว่าผมเป็นใครนะฮะก็เข้าไปได้เลยนะครับเพราะว่าผมก็เปิดสาธารณะให้ทุกคนได้เข้าไปทำความรู้จักของผมได้อยู่แล้วเนาะขออย่างเดียวนะครับขออย่าทักมายืมเงินก็พอ <laughs> พามนะฮะโอเคเข้ามาที่ช่อง YouTube นะครับก็จะมีรายการนะครับรายการต่างๆ playlist ตรงนี้ได้เลย แล้วก็สำหรับใครที่เข้ามา YouTube แล้วอย่าลืมที่จะกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมเลยนะ แพลตฟอร์มถัดไปนะครับคือเป็น TikTok ตอนนี้ก็สำหรับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมที่จะเข้าไปติดตามดูนะฮะเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับให้ทุกคนได้สรุปเทคนิคแบบสั้นๆเลยนะครับก็ติดตามที่ TikTok ผมได้เลย และอันนี้คือไฮไลท์เลยนะครับก็คือเพจนะครับผม Mixer นะครับการลงทุนแห่งอนาคตทั้งหมดนะครับแพลตฟอร์มนะครับตัวตนทั้งหมดของผมเลยเนาะและนี่ก็คือนะครับ community นะครับของ Academix นะครับผมชื่อ community ของผมนะครับชื่อเต็มๆของเขาคือ Academix ซึ่ง Academix ตรงนี้นะครับก็จะมีเส้นทางของการเทรดไปตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับก็คือ First Step Trader นะครับไปจนถึง The Great Test ซึ่งนะครับหลักๆแล้วเนี่ยนะครับ Community นะครับหรือว่าคลาสเรียนของผมเนี่ยจะมีทั้งหมด สี่ คลาสหลักๆนะคลาสแรกจะเป็น First Step นะครับคลาสที่สองนะครับก็คือ Hack Graph สูตรทำกำไรด้วย คิว เอ็ม นะครับแล้วก็คลาสที่สามนะครับจะเป็น Ultimate Trading เวอร์ชันที่สองนะฮะแล้วก็ Great Test นะฮะ Trader นะครับเวอร์ชันที่สองนะครับผมนี่ก็คือจะเป็น road map นะครับต่างๆเนาะนะครับสำหรับคนที่แบบอยากเริ่มต้นจริงๆนะนะครับไปที่ First Step เลยก็ได้นะแล้วมาที่ Hack Graph ตรงนี้เลยก็ได้ หรือถ้าใครอยากก้าวกระโดดมาที่ Ultimate เลยก็ได้เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าเราสามารถที่จะกระโดดไปตรงไหนได้ก่อน เพราะว่ามันจะมี Ultimate นะครับที่เป็นอันนึงนะมันจะรวมนะครับ Beginner ไปด้วย เอาง่ายๆว่าถ้าสมมติ สอง อันเนี้ยคุณสามารถข้าม First Step กับข้าม Hack Graph คิว เอ็ม ได้เลย ถ้าคุณเข้า Ultimate ถ้าคุณเข้า Ultimate เลยเนี่ยนะคุณไม่ต้องเข้า สอง อันนี้ก็ได้ครับ แต่ถ้าคุณไม่ได้เข้า Ultimate นะ คุณต้องเข้าอันนี้ก่อน ถ้าเข้าไปใน step ที่หนึ่งเนี่ยจะได้อะไรบ้าง step ที่หนึ่งครับ first step trader นะครับเหมาะสำหรับใครเหมาะสำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มต้นนะครับการเทรดเลยนะครับคือความรู้เป็นศูนย์นะครับกับ technical analysis แนะนำคลาสนี้เลยนะครับก็คือ first step trader นะครับสิ่งที่ทุกคนจะได้เรียนนะครับในนั้นก็คือนะครับจะมีการอ่านโครงสร้างตลาดนะครับรวมถึง trade setup ต่างๆนะครับแล้วก็รวมถึงเรียนการเรียนรู้เบื้องต้นนะครับว่าโครงสร้างตลาดนะครับเขาอ่านกันยังไงเทรนที่แข็งแรงเป็นยังไงนะครับรวมถึงโซนนะครับผม demand supply zone นะครับแบบเจาะลึกเนี่ยมันคืออะไร นะครับผมรวมถึงการเทรดด้วย future นะนะครับเอาง่ายๆเลยครับทุกคอร์สของผมเนี่ยครับทุกคนสามารถที่จะเข้ามาแล้วเนี่ยสามารถที่จะเทรดทำกำไรด้วย future ได้ทั้งหมดเลย ทุกคนก็จะได้เรียนรู้นะครับวิธีการเรียนรู้การเก็บสถิตินะครับเรียนรู้วิธีการเก็บกำไรตั้ง ที พี เอส แอล นะครับรวมถึงนะครับคนที่เข้ามาใน First Step Trader เนี่ยนะครับจะได้กลุ่มที่ปรึกษาการเทรดนะครับก็คือ Line Open Chat เอาไว้สำหรับปรึกษาการเทรดนะครับหรือว่าเราไปเจอกราฟจริงมาเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างเราก็สามารถที่จะเอากราฟจริงนะครับมาสอบถามในกลุ่มนะครับหรือว่าติดปัญหาในบทเรียนนะครับก็สามารถที่จะมาพูดคุยกันได้ในกลุ่มเหมือนกัน เรามาโฟกัสตรงนี้เลยแฮกกราฟสูตรทำกำไรด้วย คิว เอ็ม ฉะนั้นนะครับอันนี้จะเป็นสูตรให้เลยนะครับเป็น setup ต่างๆนะครับที่มากกว่า ห้า เทรด setup ให้ทุกคนได้เรียนรู้ pattern ต่างๆ แล้วก็สามารถที่จะเมื่อไหร่ก็ตามที่เจอ pattern แบบนี้กราฟแบบนี้ทุกคนสามารถที่จะ Copy แล้วก็เข้าได้เลย คิว เอ็ม เนี่ยนะครับมันคือการอ่านโครงสร้างตลาดรูปแบบหนึ่งนะครับผมซึ่งโครงสร้างตลาดเนี่ยจะมีหลากหลายรูปแบบมาก ก็คือ คิว เอ็ม ก็จะเป็นหนึ่งโครงสร้างตลาดนะครับที่อยู่ในเนื้อหาจะอยู่ในนั้นนะครับแล้วก็รวมถึง setup และพฤติกรรม confirm ต่างๆนะครับแล้วก็เป็นการผ่า Anatomy คิว เอ็ม นะครับทุกคนจะรู้เลยครับว่าเจาะลึกนะครับเบื้องลึกเบื้องหลังของ คิว เอ็ม เนี่ยมันคืออะไรทำไมต้องเป็น pattern นี้แล้วทำไมต้องเทรดแบบนี้ที่สำคัญนะครับสิ่งที่ผมจะพาทุกคนก็คือว่าใน คิว เอ็ม เนี่ยนะครับทุกคนจะรู้เลยครับว่าราคานะครับจะกลับตัวจริง หรือว่าจะกลับตัวหลอกนะครับรวมถึงทุกคนนะครับจะรู้ทันนะครับว่าราคาเนี่ยมันจะกลับตัวตอนไหนนะครับสิ่งที่ทุกคนนะครับจะได้ในคอร์สนี้นะครับก็คือกลุ่ม ไลน์ นะครับ Open Chat นะครับเอาไว้เป็นที่ปรึกษาการเทรดนะครับเหมือนกับ First Step เลย แต่ก็จะมีความเข้มข้นนะครับที่มากกว่า และคลาสนี้นะครับทุกคนสามารถที่จะเรียนได้ทุกที่ทุกเวลานะครับผมรวมถึงสามารถที่จะดูย้อนหลังได้ตลอดชีพเลย ซึ่ง The Ultimate Trading นะครับสิ่งที่ทุกคนจะได้เลยนะครับก็คืออันดับแรกนะครับคือการเรียน future แบบ Advanced เลยนะครับ pattern กลับตัวที่หลากหลายรูปแบบ เรียนรู้ pattern กลับตัวที่มันหลากหลายรูปแบบเนี่ยโอกาสในการทำกำไรเราจะเยอะมากขึ้น คอร์สนี้จะทำให้ทุกคนเนี่ยได้รู้นะครับว่าท่านะครับในการกลับตัวนะครับรวมถึงท่าเทรดนะครับที่มากกว่า สิบ setup เห็นไหมครับว่าความแตกต่างมันเริ่มมากขึ้นเรื่อยนะครับก็คือ Ultimate เนี่ยคุณจะได้เรียนนะครับแล้วก็ได้ท่าเทรด setup เนี่ยที่มากกว่า สิบ setup เลยนะครับรวมถึงหน้าเทรดตามเทรนและสวนเทรนและไม่พอนะครับในการเลือกโซนนะครับเพราะว่าไม่ใช่ทุกโซนนะฮะจะเทรดได้มันจะมี trick ในการเลือกโซนเราจะมีการให้คะแนนโซนกันเกิดขึ้นนะครับซึ่งโซนเนี่ยนะครับจะทำให้เราเนี่ยมี win rate ที่สูงมากขึ้น รวมถึงนะครับเราจะรู้ระยะ target ต่างๆนะครับในการทำกำไร ไม่พอแค่นั้นนะครับทุกคนจะได้เข้า community การเทรดนะครับ Discord นี่คือนะครับ community นะครับ Discord ที่เฉพาะ Ultimate จะได้เข้านะ อันดับแรกเลยนะครับ ก็คือจะมีการเข้าไปแนะนำตัวนะครับ มีแผนเทรดของทีมโค้ชนะครับ ปรึกษาแผนเทรด มีห้อง coaching ครับ ห้องวางแผนเทรดนะครับ ที่ผมจะเข้าไปวางแผนเทรดให้ รวมถึงนะครับ มีห้องข่าวสารอัปเดตข่าวสารแชร์ mindset มีห้องมีมนะครับ มีป้ายยาเทรดเดอร์ด้วยเห็นไหมฮะ Winning Day นะครับ เห็นไหมครับว่ามีการตั้งเป้าหมาย ตั้งเป้าหมายแล้วก็เขาสามารถทำได้แล้วครับหนึ่งถึงสองข้อเห็นไหมฮะ นี่คือกำไรที่เขาได้เขาก็เลยทำสำเร็จไปแล้วเขาก็เลยมาโชว์นะครับ มามาบอกความสำเร็จโอเค คนที่อยู่ Ultimate จะได้นะครับผม Ultimate ตรงนี้นะครับ ผมแถม Crypto Trading for Beginner ให้เลยทันที ก็คือเอาง่ายๆว่าคนเริ่มต้นจากศูนย์สามารถที่จะมากระโดดเริ่มต้นตรงนี้เลยก็ได้ และไม่พอแค่นั้นครับสำหรับคนที่นะครับเรียนใน Ultimate เนี่ยสิ่งที่จะได้ถัดไปคือมีข้อสอบให้ทุกคนได้ทำหลังจากที่ทุกคนผ่านบททดสอบแล้วนะครับ ทุกคนก็จะได้รับใบ Certificate นะครับหน้าตาแบบนี้เลยนี่ครับก็คือเป็นตัวอย่างนะครับที่นักเรียนได้รับใบ Certificate ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็นแบบนี้เลยคอร์ส The Great Test นะครับก็คือเป็นคอร์สที่สุดยอดที่สุดนะครับของผมแล้วรวบรวมนะครับเทคนิคนะครับ Advanced ที่สุดนะครับเท่าที่มีแน่นอนครับว่าคอร์ส The Great Test นะครับเบื้องหลังนะครับของคอร์ส The Great Test ที่ผมมาเนี่ยผมจะต้องนะครับเข้าไปฝึกฝนไปแกะ pattern ต่างๆนะครับผมเรียนมาจากหลายที่มากๆครับเรียนมาจากต่างประเทศทั้งหมดแล้วนะครับผมเสียค่าเรียนเป็นมูลค่าหลักล้านบาท แต่ผมนะครับตกผลึกย่อยต่างๆ สิ่งต่างๆ ที่มันสามารถเอามาใช้ปรับใช้ได้จริง ๆ มาเป็นคอร์ส The Great Test นะครับและสิ่งที่ทุกคนจะได้ในคอร์ส The Great Test นะครับก็คือทุกคนรู้ใช่ไหมครับว่าตลาดเนี่ยมันขับเคลื่อนด้วยเจ้า มันขับเคลื่อนด้วยวาฬ ผมได้ไปแกะ pattern นะครับทั้งหมดของตลาดมาแล้วครับว่า ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราสามารถที่จะศึกษาพฤติกรรมของเขาได้ครับ เราจะได้จุดเดียวนะครับกับเขา หรือว่าเราจะสามารถทำกำไรไปพร้อมกับเขาได้เลย ซึ่งเรารู้อยู่แล้วครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเข้าไปพร้อมเขาเนี่ยนะครับหรือว่าเราได้จุดเข้าเดียวกับเขาเนี่ยมันเป็นจุดที่มันได้เปรียบที่สุดแล้วนะครับ เราเคยสังเกตไหมครับว่าทำไมเราเข้าตรงเนี้ยเราวาง เอส แอล ตรงเนี้ยทำไมราคามันถึงสะบัดไปกิน เอส แอล นะครับและมันก็วิ่งไปตามทางที่เราวิเคราะห์ไว้นะครับนั่นก็เพราะว่ามันคือพฤติกรรมเจ้านะครับหรือพฤติกรรมเจ้ามือที่เขาทำไว้พฤติกรรมแบงก์กองทุนต่างๆนะครับที่เขาทำไว้ ซึ่งในคอร์ส The Great Test เนี่ยผมจะพาทุกคนนะครับอ่านพฤติกรรมเจ้าครับไม่ใช่แค่การอ่านนะครับผมจะพาทุกคนเรียนรู้ว่าเขาทำยังไง รวมถึงโซนที่เขาสร้างไว้ด้วยครับคือรายใหญ่นะครับไม่ใช่อยู่ดีๆเขาจะต้องเกิดพฤติกรรมและเขาเล่นเลยนะครับเขาจะมีการทิ้งร่องรอยไปก่อนแล้วเขาค่อยทำพฤติกรรมอีกทีหนึ่งหลอกเราแล้วหลอกเราอีกนะครับเราจะรู้ได้ยังไงครับว่าจุดไหนเราจะเข้าได้เปรียบที่สุดนะครับเราจะต้องตามเขาอย่างเดียวเลยฉะนั้นนะครับคอร์สนี้ผมจะสอนให้ทุกคนได้รู้จักนะครับนิสัยของรายใหญ่อย่างแท้จริงนะครับที่ผมไปแกะรอยมา และไม่พอแค่นั้นนะครับผมจะพาทุกคนนะครับเรียนรู้โครงสร้างนะครับที่แท้จริง ที่บางครั้งเนี่ยเขาสร้างโครงสร้างหลอกไว้ หรือแม้กระทั่งนะครับวิธีการอ่านจุดเข้านะครับของเขาว่าเขาอะเอาจุดเข้าของเขาไว้ตรงไหน และพฤติกรรมของเขาอยู่ตรงไหน รวมถึงท่าเทรดนะครับตอนนี้นะฮะในตรงนี้ทุกคนจะเห็นว่ามีมากกว่า สามสิบ ท่าเทรดใช่ไหมณปัจจุบันตอนนี้นะครับผมอัปเดตให้มากกว่า สี่สิบ ท่าเทรดแล้วนะครับในคอร์ส The Great Test ทุกคนจะได้รับทั้งหมดเลยครับจะมีอีบุ๊กให้ทุกคนด้วยนะเป็นท่าเทรดที่ผมสรุปไว้ทั้งหมดแล้วนะครับรวมถึงนะครับเทคนิคตรงนี้นะครับสามารถที่จะเทรดทำกำไรได้ทุกสินทรัพย์จริงๆนะครับบนโลกใบนี้ถ้าคุณมีกราฟขอแค่มีกราฟอ่ะแล้วคุณดูเป็นอ่ะคุณสามารถที่จะใช้เทคนิคนะครับของคอร์ส The Great Test เนี่ยดูได้ทั้งหมดเลย รวมถึงนะครับผมมี session นะครับก็คือปลดล็อกความคิดแนวความคิดของรายใหญ่ต่างๆ ทุกคนสามารถที่จะ Limit Order หรือ Pending Order ทิ้งไว้ได้เลย โดยที่ไม่จำเป็นต้องนั่งเฝ้ากราฟ และไม่เพียงแค่นั้นนะครับ ทุกคนจะได้เรียนรู้นะครับการปรับกลยุทธ์การเทรดเป็นสไตล์ของตัวเองเลย peak สุดๆเลยคอร์ส The Great Test
ไม่มี indicator ครับผมจะสอนให้ทุกคนได้รู้แก่นแท้ของเทคนิคนะครับว่ามันคือยังไงทุกคนไม่จำเป็นต้องมี indicator แม้แต่ตัวเดียวครับคุณจะรู้เลยครับว่าจุดนี้ราคามันจะวิ่งไปไหนจากจุดไหนไปจุดไหน จุดไหนที่คุณเข้าได้เปรียบที่สุด จุดไหนที่คุณรู้ว่าจุดนี้มันเปลี่ยนโครงสร้างแล้วต้องเปลี่ยนหน้าเทรดแล้ว ทุกคนจะได้เรียนรู้จากคอร์สนี้ทั้งหมดเลย และไม่เพียงแค่นั้นนะครับ ทุกคนสิ่งที่คุณจะได้คือ coaching ครับผมจะมีการ coaching นะครับก็คือคนสามารถที่จะเปิดไมค์สอบถามผมได้แบบตัวต่อตัวเลยนะครับและผมจะพาวางแผนเทรดณตอนนี้นะครับคือสัปดาห์หนึ่งครั้งนะครับเดี๋ยวจะมีการปรับนะครับเดี๋ยวจะมีการปรับเปลี่ยนกันเกิดขึ้นนะไม่พอแค่นั้นนะครับคุณจะได้ community การเทรด Discord นะครับ ถ้าใครที่อยู่คอร์ส The Great Test เนี่ยเวลาผม meeting เนี่ยผมจะมีการชวนด้วยนะ ผมจะพาไปทุกคนไปดูนะครับว่า community การเทรดของ The Great Test เป็นยังไงนะครับ community การเทรดนะครับของ The Great Test เนี่ยคุณจะได้อยู่ตรงนี้เลยขึ้นไปอีก step หนึ่งซึ่ง The Great Test นะครับก็จะมีห้องแนะนำตัวนะครับแผนเทรดห้องปรึกษาการเทรดห้องเรียนการ coaching ห้องวางแผนเทรดและผมจะบอกนะครับว่าคนที่อยู่ The Great Test คุณจะได้เข้าทุกห้องใน community ของ Mixer เลยครับนั่นหมายถึงอะไรฮะคุณแค่ The Great Test ครับคุณสามารถที่จะเข้าไปอยู่ใน Ultimate ได้ทั้งหมดเลยครับได้ใช้พื้นที่ทั้งหมดใน Community Mixer เลยครับและ peak peak ไปกว่านั้นนะครับจะได้รับใบ Certificate นะครับสองใบนะครับใบแรกเป็น Ultimate ใบที่สองคือ The Great Test แต่ว่าต้องผ่านบททดสอบก่อนนะผมจะมีข้อสอบให้ทำนะครับใบนี้นะครับบ่งบอกถึงว่าคุณสามารถเทรดได้ทุกผลิตภัณฑ์ครับ Bitcoin คริปโต ทองคำ น้ำมัน หรือว่าสินค้า commodity ต่างๆ ทั้งหมดคุณสามารถเทรดได้ทั้งหมดเลย ถ้าคุณอยู่คอร์ส The Great Test คุณจะได้รับ The Great Test ด้วย และคุณจะได้รับ Ultimate และ Beginner เลย เท่ากับคุณเข้า The Great Test จบเลยครับ คุณได้เข้าทุก commu เลยนะครับ เพราะว่านี่คือคอร์สสูงสุดแล้ว คุณได้หมดทุกอย่างเลยครับและสำหรับใครนะครับที่อยากจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งนะครับใน Community Mixer นะครับก็สามารถที่จะทัก ไลน์ แอดนะครับ Mixer กิตฮลันนะครับที่ขึ้นอยู่ข้างล่างตรงนี้ได้เลย ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ Commu Academix สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ